ดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ วันนี้พบกับคุณครูสุวรรณาทับทิมเช่นเคยนะคะอ่ะเด็กๆทราบหรือไม่ว่ามีชีวิตที่อยู่รอบตัวเรามีอะไรบ้างคะ
นก
นกอะไรอีกลูก
ผึ้ง
ผึ้ง
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
ไก่
หมาสุนัขใช่ไหมคะไก่
แมว
แมว
แมงมุม
แมงมุมโอ้โหใจตรงกันเลยข้างหลังก็ตอบแมงมุมข้างหน้าก็ตอบนกนภัสคำนี้อ่านว่าอะไรลูก
C T K
ฐานิดาคำนี้อ่านว่าอะไรคะ
PIG พริกหมู
เก่งมากค่ะ เด็กชายคุณพัฒน์คำนี้ค่ะ
COW คาววัว
สอนคำนี้อ่านว่าอะไรคะ
BUCK จ้าเป็ด
คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
ANT Ant มด
เด็กหญิงกันกนิษฐ์คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
BIRD bird นก
เด็กๆคะเราเรียนเรื่องสัตว์กันไปแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวทีนี้คุณครูมีเกมมาให้เด็กๆเล่นดีใจไหมคะลูก
ดีใจ
นะคะก่อนที่จะเล่นเกมนะคะเรามารู้ชื่อเกมกันก่อนนะคะเกมของคุณครูมีชื่อว่า Coding ถอดรหัสลูกปัดน่ารู้ นะคะเด็กๆดูสิคะคุณครูมีอะไรไปให้ มีตัวอะไรคะ
A
มีตัว A มีตัวพยัญชนะภาษาอัง
E
กฤษไปให้นะคะเด็กๆดูสิลูกนะคะพยัญชนะ A นะคะ โค้ดของลูกปัดหรือว่ารหัสสีของลูกปัดสีอะไรคะลูก
แดง
B ล่ะคะ
แดงชมพู
C ล่ะคะ
แดงชมพูขาว
ณัฐวดีลองตอบคุณครูสิคะลูกโค้ดรหัสสีพยัญชนะ G คือสีอะไรคะลูก
ชมพูเหลืองแดงค่ะ
นะคะเก่งมากเลยนะคะพยัญชนะ T มีสีอะไรบ้างลูก
ฟ้าเหลืองชมพูค่ะ
เก่งมากเลยอีกสักคนเด็กหญิงประภัสสร พยัญชนะตัว Z ลูกตัว Z สีอะไรคะลูก
เขียวแดงชมพู
เขียวแดงชมพูเก่งมากเลยปรบมือให้เพื่อนหน่อ ย นะคะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราสามารถเล่นเกมกันได้หรือยัง ได้หรือยังคะ
ได้
ได้แล้วเพราะว่าเด็กๆรู้พยัญชนะภาษาอังกฤษแล้วก็รู้สีโค้ดของลูกปัดแล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะเก่งมากเลย เด็กๆคะก่อนที่เราจะไปร้อยลูกปัดกันนะคะ เรามาทำใบงานกันก่อนนะคะ ใบงานนี้ชื่อว่าใบงาน coding ถอดรหัสลูกปัดน่ารู้นะคะ ให้นักเรียนทำยังไงเอาเด็กๆดูนะคะลูกนะคะคุณครูมีลำดับมาให้แล้ว คำศัพท์เอาคำศัพท์ตรงไหนไปเขียนลูก ก็ชื่อศัพท์ที่เราเรียนกันไปนะคะ เมื่อต้นชั่วโมงนะคะ มีทั้งหมดกี่คำด้วยกันนะคะ10คำเก่งมากนะคะ ก็เอาคำศัพท์ทั้ง10คำมาใส่ในช่องคำศัพท์คำแปล อย่างเช่น cow วัว ก็เขียนนักเรียนก็เขียน COW cow คำแปลก็เขียนว่าวัว แล้วทีนี้รหัสของลูกปัดนะคะ มีตัวอะไรบ้าง cow มีตัวอะไรบ้างลูก
สี
มีตัว C อ่ะ ตัว C ใช้รหัสสีอะไรบอกคุณครูหน่อย
มีสี
ตัว C ใช้รหัสสีอะไรคะ
แดงชมพูขาว
แดงชมพูขาวเด็กๆก็เขียนไว้ตรงนี้ แดงชมพูขาวนะคะ แล้วตัว O ล่ะลูก รหัสสีอะไรคะ ตัว O รหัสสีอะไรคะ
เหลืองชมพูขาว
เหลืองชมพูขาวนักเรียนก็มาเขียนต่อจากเมื่อกี้เหลืองชมพูขาว แล้วตัว W ล่ะคะลูก
เขียวฟ้า เขียว
เขียวฟ้าเขียวเด็กๆก็เขียนถัดมาแบบนี้ลูก เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ เด็กๆทำได้ไหมลูก ทำได้เก่งมากนะคะ เดี๋ยวนักเรียนทำใบงานก่อนเนาะเด็กๆเก็บไว้หนึ่งแผ่นแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนข้างหลังลูก เก่งมากเลยนะคะ ถ้านักเรียนทำใบงานเสร็จเราก็จะทำอะไรคะ ร้อยลูกปัดกันแล้วนะคะ
โอเค
ร้อยลูกปัดเสร็จเด็กๆก็จะมาทายกันว่าเพื่อนร้อยสัตว์ชนิดไหนใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
เก็บไว้แผ่นหนึ่งแล้วส่งไปให้เพื่อนเอาส่ง
เก่งมากเลย ตอนนี้เด็กๆก็ได้ลูกปัดทั้งกี่สีคะ
หก
ทั้ง6สีแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ช่วงเวลาระทึกใจนะคะเราจะทำการร้อยคำแต่ให้เพื่อนรู้ได้ไหม
ไม่ได้
ให้มูฮู้ได้บ่ ได้บ่
ไม่ได้
บ่ได้นะคะให้เพื่อนรู้ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราร้อยไปแล้วเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนทายนะคะถ้านักเรียนเอาคำง่ายมาเพื่อนก็จะทายถูก หรือถ้านักเรียนพูดออกมาเนี่ยเพื่อนก็จะทายถูกเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องร้อยคำตามนี้นะคะคำไหนก็ได้ นะคะ อย่างเช่นครูนึกไว้ในใจไม่มีใครรู้หรอกว่าครูนึกว่าคำว่า cat ไม่มีใครรู้นะคะครูก็ร้อยนะคะ cat ครูก็มาดูของครูเอา cat มีตัวอะไรบ้าง C A T C ก็โค้ดรหัสสีรหัสแดงชมพูขาวครูก็ร้อยของครูไว้โดยที่ไม่มีใครรู้เพราะว่าครูคิด ในใจนะคะอ้าวเด็กๆลงมือทำ
เย้
ร้อยให้เสร็จก่อนเดี๋ยวคุณครูให้กลับบ้าน
เย้
เอาไปอวดใคร เอาไปอวดพ่อแม่ต้องทำให้ถูกนะ
จะเอาไปอวดยายกับแม่
สีไหนไม่พอเด็กๆสามารถบอกคุณครูได้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะเอาไปให้
สีไม่พอ
พอไหมคะลูก พอไหมคะ
ชมพูโส
ขาดสีอะไรลูก ขาดสีแดงค่ะเดี๋ยวคุณครูเอาให้
ไม่รู้ค่ะสี
มีใครขาดอีกไหมคะลูกมีใครขาดลูกปัดอีกไหมไม่มีนะคะอ่ะ ใครร้อยไปแล้วขาดนะคะบอกคุณครูได้นะคะอ้าวอีลาเข้าใจบอเข้าใจบอ
เข้าใจแล้วครับ
โอเคค่ะ อย่างเช่นนัดดนัยร้อยสี แดงชมพูขาวนะคะครูก็ไปดูสิว่านัดดนัยร้อยพยัญชนะอะไรแดงชมพูขาวเนี่ยนัดดนัยร้อยพยัญชนะอะไรคะ แดงชมพูขาวพยัญชนะอะไรเด็กๆตอบครูหน่อย
สี
C ตัว C ใช่ไหมคะเนี่ยเด็กๆรู้แล้วว่าเนี่ยแดงชมพูขาวคือโค้ดรหัสพยัญชนะ C แล้วทีนี้คุณครูก็มาแอบดูซิอ้าว C คือคำว่าอะไรเอ่ย ไม่บอกนะคะไม่บอกนะคะอ้าวเด็กๆทำเลยทำของใครของมัน เด็กๆเสร็จแล้วใช่ไหมคะใครเสร็จแล้วยกมือขึ้น อ้าวเก่งมากเลยเดี๋ยว
เสร็จแล้วครับ
ค คุณครูขออาสาสมัคร
ทำไม คุณครูบอกว่าใครเสร็จไม่เสร็จ
เด็กหญิงวลิสา
ยกมื
ยืนขึ้นลูกมาหน้าชั้นเรียนตรงนี้
อ
อ่ะเตรียมตัวนะคะดูซิว่าเพื่อนร้อยสัตว์อะไรนะคะ
คุณครูฟ้อง
อาจจะเป็นวัวเป็นหมูหรือเปล่าหรือว่าเป็นผึ้งนะคะเอาดูอ่ะชูสูงสูงลูกสาวแม่ นะคะชูสูงสูงมีสีอะไรบ้างเอาดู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 เพื่อนร้อยอะไรดูซิดูซิเพื่อนร้อยอะไร แดงชมพูขาวเอาดูซิพยัญชนะอะไรคะ ดูสิลูก เพื่อนร้อยอะไรเพื่อนร้อยคำว่าอะไรฮะวัววัวภาษาอังกฤษว่าอะไร
วัว วัว ข้าว
cow ถูกไหมลูกถูกไหมลูกปรบมือ เก่งมากเลยขอบคุณมากลูก ขออีกสักคนหนึ่งใครดีเอ่ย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  ใครดีเอ่ย มาลูกมา ลูกสาวประภัสสรหรือลูกมาลูกมา อ้าวประภัสสรกำมาเลยกลัวเพื่อนรู้นะคะเอา1 2 3ทายสิทายสิฮะ
Cat cat
cat cat มันต้องมีตัว C ใช่ไหม C มีสีตัวอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ cat ไม่ใช่ cat อะไรคะอะไรคะ
แมงสองตัว
แดงแดงแดง
มด
ฮะ อะไรคะ
มด
มดคำว่าอะไรมดคำว่าอะไรภาษาอังกฤษว่าอะไร
เอ็น
ant นะคะถูกไหมลูกถูกประมือให้เพื่อนหน่อยโอ้โหเก่งมากเลยนะคะขอบคุณค่ะเก่งมากเลยการกนิษฐ์นะคะ วิธีการแบบนี้ก็ร้อยแบบนี้แสดงว่าเด็กๆเข้าใจนะคะแสดงว่าเด็กๆเข้าใจเกม coding ถอดรหัสนะคะลูกปัดน่ารู้ เด็กๆสนุกไหมลูก สนุกไหมคะ
สนุกครับ
สนุกตอนไหน
ตอนลอยลูกป่ะ
ตอนร้อยลูกปัดตอนลูกปัดกระเด็นเหรอครับณัฐวัฒน์ นะครับลูก
ลูกปัดกระเด็นเหมือนหนูเลยอ่ะหนูขอร้อยใหม่
ทีนี้ วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องสัตว์กันแล้วนะคะสัตว์รอบตัวเรามีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างลูกมีแมวมีอะไรอีก มีนก
แมงมุ ม
มีแคทมีอะไรอีกลูก
มีผีเสื้อ
มีผึ้งมีผีเสื้อมีอะไรอีกรอบตัวเรา มีแมลงปออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไก่ แมลงวัน
มีไก่ใช่แมลงวันใช่เก่งมากลูก
ตาขาบ
อะไรนะคะมด อะไรลูกฮะ ตะขาบเก่งมากเลยนะคะวันนี้เราก็ได้มาเรียนรู้นะคะ เรื่องสัตว์นะคะสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวเราเรื่องสัตว์นะคะและเราได้เล่นเกม
มันจะไปมาดู
coding ถอดรหัสลูกปัดน่ารู้นะคะ เกมนี้นะคะลูก อันนี้คุณครูให้นักเรียนกลับบ้านไปเลยนะคะเกมนี้เด็กๆเอาไปเล่นที่บ้านได้ถ้าไม่มีลูกปัดใช้อะไรแทนได้นะลูกนะ
ก้อนหิน
ก้อนหินหรือว่าจะเป็น
ฝาน้
ฝาน้ำอัดลมฝาน้ำต่างๆแล้วแต่เราจะเป็นยังไงคะกำหนดโค้ดรหัสสีของเราเองใช่ไหมคะลูก
โอ้
ใช่ไหมคะ
ยคุณครูหนูเปลี่ยนลูก ปัดใหม่ได้มันหลุด
สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะลูกสวัสดีค่ะ
<laughs>